ยอดโอ้โหไซส์ไม่ธรรมดา
ผมได้จีบยาต่อนะอ้อ
อืม
ยอดเลยร้อนจัด
อ่าตัวนั้นของปีนนะ ปีนปีนน่ะจังงำนะอีหมุนปัวหมุนเนอะโอ้ว่าไปของปุ้ยดุดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีขายอยู่แล้วนะ
อืม
ถ้ายำดุนโตเป็นยำดุนเนี่ยต้องให้ยินพกไว้สูงหรอ
อีตาบ่อีตาละหยันตาฮะ
เราจะเราจะลาบไหม
ฮะตาโจ
มีมีไอ้เนี่ยลาบปรากฏดูไม่แน่นะ
ตัวใหญ่ ลาบ เออลาบลวกไว้
ใครจะทำ
เขาเคยทำอยู่นะ
ลวกล้นแอลาบล้วนๆมาต้องลงเตะที่หลังแมงที่แมงโสมเนี่ยปะ
โจบ่หอยเดียวบ่บาดเดียวแต่ในโจ เดี๋ยวผม ทำงานอยู่ ตกปลาแต่ทำงานด้วยนะ
น้ำตอนนี้สูตะอ่ะ
ไม่แม่งหนูจีเอ๊ะ
อ๋อน้ำตอนเดียวโตแต่วมโตตะอ่ะ
อืม
แล้ววเอสเตเตกับโสนั่นก็ตายบ่
เผลอไม่ได้ตกเผลอทำงานต้องตั้งใจเผลอไม่ได้เผลอไม่
ผมปะละทำอย่างนายน่ะ
เมียด่า คนนู้นด้วยโน่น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 นี่นี่นี่
ลาบปลากด
นะ
คำปุยตุย
อืม
เนี่ยต่อ
ตุย
ของจริง
ต่อปลากดได้อ่ะ
เออเออของจริงอะเรื่องยาว
ใช่แต่ว่าสถานที่นะ
ๆวิโหออกต้องทิ้งต้องตัวนี้เนี่ย
ใช่
เปิดอันนี้ใส่ได้ไหม
เกียร์น้ำตองหมังกันมูคเวิร์กแล้วเราสปอร์ตไลท์มาป่ะ
มาอยู่
สปอร์ตไลท์
มาจากปทุม มาไกลมาก
เรากลับบ้านที่นะเราต้องไปแบกปลากลับบ้านแล้วไปฝากที่นี่
อยู่หลังกระบะนู่น
ก็กว่าจะเสีย
เออ
กว่าจะเสียก็สิ้นนะว่าเดี๋ยวทอยจะติวมิ่งไง
ไปเอาเลย เดี๋ยวมันก็เอามา อยู่หลังกระบะเหรอ อืม ยังไม่รู้ว่าหลังกระบะไปเอามา